Morning ไปไหนมาไปวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งมาออกกำลังกายออกกำลังกายอย่าลืมนะคะ เพื่อสุขภาพของเราไปแดนกันไหม เซ็กซี่ออกกำลังกาย ไม่มีสวนแล้วค่ะเพื่อนเขามาเอาไปหมดแล้ว พี่ดุษณีก็มาคอนเทนต์แดนใช่ไหมอันนี้วิวิ ของที่ออกกำลังกาย โยกไปโยกไปโยกไป ยืดพื้นไปยืดพื้นยืดพื้นยืดพื้น เดินไปเดินให้กระจายไปเลย อากาศร้อนบ้านเราก็คงร้อนใช่ไหม โยกไปโยกไป โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน ตีกอล์ฟ เอาดนตรีดนตรีคือไม่ห่าวแต่ดนตรีโยกไปโยกไป ออกกำลังกายสไตล์ ใส่เสียงพิณเสียงแคนเสียงพิณห่าวห่าว ไม่กล้าเอากล้องมาใกล้ๆ โยกซ้ายโยกขวาค่ะเพื่อสุขภาพของเรา ไม่ต้องไป อินกับ YouTube มากโลกโซเชียลมีแต่ด่ากัน โยกไปยืดไปยืดไปโยกไป มีใคร ตามวัยเกษียณนะจ๊ะออกกำลังกายอยู่บ้านไม่ต้องไปจ่ายเงินทำงานบ้านไปด้วย อ้าว เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงกางเกงจะหลุดแล้วนี่ ทานเยอะทำแต่กับข้าว เซิงเข้าไปเซิงเข้าไป ออกกำลังกาย ไปวิ่งกับวีวีไหมคะไปวิ่งวิ่งวิ่งกัน วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อสุขภาพของเรา อย่าไปหน้าดำค่ำเครียดเหมือนหมูตอนหน้าขอบตาดำแล้ว คอนเทนต์บาปหยาบหาทำนะจ๊ะ